มาแล้วครับทุกคน EP จบสำหรับซีรีส์รายการชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมชิงเหรียญ Air Force ครับทุกคนเดี๋ยวขออธิบายนี้ก่อนครับ 1 คือถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศต้องสำหรับที่ 1 ในรุ่นเท่านั้น คือน้องเนี่ยแข่งรุ่น 11 ขวบต้องได้ที่ 1 เท่านั้นมีถ้วยแค่ใบเดียวเท่านั้นครับทุกคน ส่วนเหรียญ Air Force นี่ก็คือต้องได้ 1 ใน 3 ของรุ่น นึกออกไหมครับ คือรายการนี้แจกทุก heat ทุก heat จะไม่ใช่เหรียญที่เป็นเหรียญ Air Force แต่ถ้าใครได้ 1 2 3 ในรุ่นก็จะได้เป็นเหรียญ Air Force ครับทุกคน มาเปิดมาที่ ฟรีสไตล์ 50 เมตรเลยครับ ซึ่งเป็นระยะที่ยาวที่สุดไกลที่สุด เท่าที่จะหวังผลได้แล้วครับทุกคน คือถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะกลับย้อนไปดูคลิปแรกก่อนว่าน้องพลาดไปแล้ว 1 ท่าก็คือกบ 25 ที่ได้ที่ 4 นะครับ มาลุ้นกันครับว่ารายการนี้น้องจะได้ถ้วยที่ 1 หรือเปล่า เพราะต่างใครที่ไปเนี่ยมุ่งอย่างเดียวเลยต้องถ้วยที่ 1 เท่านั้น มาครับปล่อยตัวออกไปแล้วกระโดดตัวขึ้นน้ำคือแพ้นะ แต่กลับมา sprint ได้ดูครับ เห็นไหมครับโอ้โหมีแขนเหวี่ยงด้วยนะโอ้โหแขนเหวี่ยงมาจากไหนเนี่ยกลับตัวที่ 1 ครับทุกคน แล้วก็ streamline ขึ้นน้ำนำห่างเป็นประมาณ 1 ช่วงตัวเลยครับ คือผมชอบมากเลยฟรีสไตล์ 50 นี่คือแบบ perfect ทุกอย่างตั้งแต่กระโดดยันกลับตัวเลยครับทุกคนดูครับ แล้วก็ว่ายเข้าที่ 1 ได้เหรียญทองในรุ่นอีกเหมือนเดิมครับว่ายเวลาใหม่แล้วครับทุกคน 33.58 จ้าปรบมือน้องหน่อยนะ <laughs> คือ 33 เนี่ยตอนซ้อมอ่ะเคยได้ยินแค่ 2 รอบนะครับ แล้วก็ไม่ได้เลยว่าย 34 มาตลอด 33 ครั้งแรกในการแข่งครับทุกคน มาครับท่าต่อไปครับทุกคนเป็นผีเสื้อ 25 เมตร ทุกคนเปิดมาท่าแรกเหรียญทองแล้วนะ มาดูครับว่าท่าที่ 2 ครับผีเสื้อ 25 เหรียญทองจะมาหรือเปล่า นี่ ถ้าได้เหรียญทองอีกนะ แสดงว่าคะแนนนี้ลุ้นที่ 1 ลุ้นถ้วยผู้บัญชาการเลยทุกคน มาแล้วครับเปิดมาแล้วนำมาตลอดเลยครับทุกคนตั้งแต่ขึ้นน้ำเลยครับ ดูครับ ตอนซ้อมนี่เคยว่าย16 นะ แต่เสียใจมากครับตอนแข่งว่าย17 แต่ก็ยังได้ที่ 1 ครับทุกคนโอ้โห ปรบมือสิครับรออะไร อีกนิดเดียวก็16แล้วนะ นี่ มาแล้วครับ ขึ้นมายิ้มแฉ่งมาเลย <laughs> มาแล้วครับคนแล้วก็ท่าต่อไปคือฟรีสไตล์25ฟรีสไตล์25 คือ sprint นะทุกคนนะ sprint แบบ sprint จ๋าๆเลยอ่ะกระโดดพลาดกระโดดลื่นคือแพ้เลย กระโดดลงน้ำลึกคือแพ้เลย มาครับ มาดูครับว่าน้องจะทำได้หรือเปล่า จะพลาดหรือเปล่า <laughs> ไปแล้วทุกคนช่วยปรบมือช่วยเชียร์หน่อยเร็วขึ้นน้ำนำแล้วทุกคน ดูครับแขนไม่เร่งเท่าไหร่แต่ขารัวมากครับทุกคนตอนซ้อมนี่เคยว่ายได้15นะแต่แปะปุ๊บโอ้โหทำไมเป็น16ล่ะคะลูกสาว แต่ก็ยังได้ที่1ครับทุกคนเหรียญทองมาอีกแล้วทีนี้ คือตอนนี้ขับเคี่ยวกันอยู่ 2-3 คนสำหรับถ้วยใบที่1มาลุ้นกันท่าสุดท้ายก็คือกบ50ซึ่งคลิปแรกกบ25น้องพลาดไปแล้วนะเพราะโดดไปมงนะ <laughs> ทีนี้กบ50โดดอีกฝั่งหนึ่งทุกคนผมก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่องน้องเองก็แบบใจตุ้มตุ้มต่อมต่องเพราะเป็นท่ากบไงคือถ้าใครติดตามน้องมาตลอดนี้ท่ากบนี้เข้าฝักบ้างไม่เข้าฝักบ้างนะครับมาลุ้นกันถ้าน้องติด1ใน3แสดงว่าถ้วยของผู้บัญชาการยังอยู่ในมือเราครับทุกคน <laughs> กระโดดออกตัวมาแล้ว streamline มาแล้วครับ streamline ขึ้นที่1เลยครับทุกคนดูโอ้โหแต่ด้วยความที่เราไม่ใช่ตัวกบดูครับนู่นลูกไกลๆเขานำห่างไปแล้วดูครับ <laughs> น้องจะได้ไหมเนี่ยยิ่งกบมี2ฮีทด้วยโอ้โหทุกคนกลับตัวมาแล้วครับกลับตัวดีด้วยกลับตัวเร็วด้วยทุกคนโอ้โห ดูครับผมไปเชียร์จนลืมไปเลยว่าลูกอยู่ในเฟรมหรือเปล่า <laughs> ดูครับ แทงแรงมากพยายามไล่มาแล้วครับทุกคนพยายามไล่มาจริงๆนะ แต่ เข้าที่2โอ้ยได้เหรียญเงินทุกคนก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าน้องจะได้ถ้วยที่1หรือเปล่า <laughs> ลุ้นมากแหละแล้วกว่าคะแนนจะออกนะต้องรอให้การแข่งขันจบทุกอย่างก่อนถึงจะออก ลุ้นจริงๆครับว่ายเสร็จเนี่ยทุกคนก็มาดูครับมาเชียร์พี่ครับมาเชียร์พี่ที่ซ้อมด้วยกันมาเชียร์พี่ฟินดูครับดูพี่ไอด้านะครับก็มาให้กำลังใจ <laughs> ที่จริงแล้วน้องว่ายกบบวกนะบวกไป2วินะทุกคน <laughs> คือถ้าไม่บวกนะมีลุ้นเหรียญทองนะอ่ะมาดูกันครับนี่คือช่วงเวลาที่รอเวลารอผลการแข่งขันว่าน้องจะได้ถ้วยของผู้บัญชาการหรือเปล่า มารอโดยการลุ้นครับลุ้นพี่ฟินครับทุกคนพี่ฟินก็ลุ้นถ้วยผู้บัญชาการเหมือนกันครับทุกคนดูครับกรี๊ดกันเสียงแหบเสียงแห้ง <laughs> พี่ฟินเขาจะได้ยินไหมเนี่ย <laughs> ดูครับช่วยกันเลยครับช่วยกันทั้งทีมเลยครับทุกคน เอาละเอาละพี่ฟินพี่ฟิน <laughs> คือพี่ฟินน่ะเขาได้ที่1มาทุกรายการอยู่แล้วแต่มาพลาดเอากบ50นะฮะเข้าที่2ก็ไม่เป็นไรพี่ฟินเขาได้ถ้วยที่1อยู่แล้วส่วนสำหรับลูกสาวผมนะทุกคนด้วยความพยายามและความคาดหวังครับเขาก็ทำได้จริงๆครับทุกคนถ้วยที่1ครับปรบมือเลยครับทุกคนแถมยังได้ถ้วยโรงเรียนด้วยนะลำดับที่4อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์และฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ